อีกไม่นานนะครับที่ประเทศไทยของเราเนี่ยจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ดังนั้น เราจึงมีความจำเป็นที่ควรจะทราบถึง สภาพทั่วไป สภาพสังคมหรือเรื่องราวต่างๆของประเทศเพื่อนบ้านของเรา รวมไปถึงวิถีชีวิต การดำรงอยู่ของผู้คน นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัฒนธรรมทางด้านดนตรีที่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราววิถีชีวิตการดำรงอยู่การดำเนินไปของชีวิตของผู้คนในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ รายการดนตรีรอบตัวเราในวันนี้ จึงขอนำเสนอเกี่ยวกับดนตรีในประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานะครับ ดนตรีในกลุ่มประเทศอาเซียนของเรานะครับมีทั้งส่วนที่คล้ายคลึงกันมากแล้วก็แตกต่างกันมาก การที่มีความคล้ายคลึงและแตกต่างกันเนี้ย มันมีรากฐานมาจากพื้นฐานทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันแล้วก็คล้ายคลึงกันนะครับ วัฒนธรรมกับสังคมเป็นสิ่งที่เกิดคู่กันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กัน วิถีชีวิตซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในสังคมนั้น เป็นสิ่งสำคัญที่เป็นตัวกำหนด นะครับ การที่วิถีชีวิตของคนมีความแตกต่างกันนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการประการที่สำคัญได้แก่ ประการทางด้าน ลักษณะทางกายภาพ นะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพทางภูมิศาสตร์สภาพทางภูมิอากาศ นะครับถิ่นที่อยู่อาศัย และอีกประการหนึ่งก็คือระบบความคิดความเชื่อนะครับหรือการนับถือศาสนาของคนที่แตกต่างกัน ครับนักศึกษาเราลองมาพิจารณาดูสภาพภูมิศาสตร์ก่อนนะครับมาดูลักษณะทางกายภาพนะครับ ในกลุ่มประเทศอาเซียนของเราเนี้ย ถ้าสังเกตได้ดีจะเห็นว่า มีลักษณะเป็น สองประการสำคัญก็คือ ส่วนแรกก็คือเป็นดินแดนที่เขาเรียกว่าอยู่ใน ผืนแผ่นดินใหญ่หรือว่าภาคพื้นทวีป และส่วนที่สองคือกลุ่มที่เป็นหมู่เกาะ นะครับ ประเทศที่อยู่บนภาคพื้นทวีปเนี่ยก็ได้แก่ประเทศพม่าไทยลาวกัมพูชาเวียดนาม และมาเลเซีย ส่วนที่เหลือก็คือเป็นกลุ่มประเทศหมู่เกาะได้แก่อินโดนีเซียฟิลิปปินส์บรูไน และก็สองรัฐของมาเลเซีย และประเทศสิงคโปร์ ซึ่งทั้งภูมิภาคบนผืนแผ่นดินใหญ่หรือว่าภาคพื้นทวีปและกลุ่มประเทศที่เป็นหมู่เกาะก็จะมีสภาพพื้นที่ที่เป็นทั้งที่ราบลุ่มแม่น้ำ ที่ราบชายฝั่งทะเล ไปจนถึงภูเขาสูง ซึ่งมีคนอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นวิถีชีวิตของผู้คนนะครับก็จะแตกต่างกันไปตามสภาพความเป็นอยู่เหล่านี้นะครับ ถ้าเราลองพิจารณาถึงสภาพภูมิอากาศนะครับ โดยรวมภูมิภาคนี้นะฮะภูมิภาคอาเซียนของเราหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเรียกว่าเป็นเขตร้อนชื้นหรือว่า tropical countries นะครับ ซึ่งเป็นเขตมรสุมที่จะมีฝนตกชุก ในบางพื้นที่ บริเวณภาคพื้นทวีปจะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่จะนำพาฝนมา สู่ภูมิภาค และมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่จะนำอากาศหนาวเย็นมาจาก ประเทศจีน แล้วก็พายุหรือว่าฝนจากทะเลจีนใต้นะครับสำหรับประเทศที่เป็นหมู่เกาะนั้นก็จะได้รับอิทธิพลจากมรสุมเช่นเดียวกับภาคพื้นทวีปแล้วก็จะมีฝนตกชุกตลอดปี ดังนั้น ภูมิภาคของเราจึงมีความอุดมสมบูรณ์นะครับมีพืชพันธุ์ธรรมชาติที่แตกต่างกันไป นะครับไม่ว่าจะเป็นป่าดงดิบในเขตศูนย์สูตรนะครับเป็นป่าโปร่งป่าเบญจพรรณ หรือทุ่งหญ้าเมืองร้อนบนที่ราบ หรือทุ่งหญ้าสลับไม้พุ่มไม้หนาม ไปจนถึงป่าสนที่อยู่บนภูเขาสูงที่มีอากาศเย็น ซึ่งความแตกต่างทางด้านสภาพภูมิอากาศเหล่านี้ก็ล้วนมีส่วนทำให้วิถีชีวิตสภาพความเป็นอยู่ นะครับตลอดจนการตั้งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยมีความแตกต่างกันไป ครับถ้าเราพิจารณาถึง ระบบความเชื่อ หรือการนับถือศาสนาของผู้คนในภูมิภาคอาเซียนของเรานะครับเราจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่สมัยโบราณที่ ผู้คนนับถือสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือเทพเจ้าต่างๆหรือภูตผีปีศาจ นะครับจนกระทั่งได้รับอิทธิพลทางศาสนาจากศาสนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่เข้ามาสู่ภูมิภาคอาเซียนของเราเป็นลำดับแรก ตามด้วยอิทธิพลจากศาสนาพุทธ นะครับศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์ตามลำดับ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ได้ส่งอิทธิพลต่อระบบความคิดความเชื่อของผู้คนในภูมิภาคอาเซียน ดังเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีผู้คนที่นับถือศาสนาที่แตกต่างกันอย่างมากมายในภูมิภาคของเราครับ ครับอีก ประการหนึ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือระบบสังคม ระบบการปกครองนะครับ ในปัจจุบันประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียนก็มีการปกครองที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือในบางประเทศที่มีสุลต่านเป็นประมุขของประเทศ หรือระบบการปกครองในระบอบสังคมนิยม ซึ่ง ก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนนั้นแตกต่างกันไป จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ความแตกต่างทางลักษณะทางกายภาพ ได้แก่สภาพภูมิประเทศภูมิอากาศ ระบบความคิดความเชื่อของผู้คน รวมไปถึงระบบการปกครองสภาพสังคมล้วนเป็น ปัจจัยที่สำคัญที่ส่งผลให้เกิดความแตกต่าง ของวัฒนธรรมในภูมิภาคนี้ครับการที่ดนตรีและเครื่องดนตรีของ ผู้คนที่อยู่ห่างไกลกันแต่มีความคล้ายคลึงกันนั้น เราต้องมาพิจารณาถึงประเด็นสำคัญที่ทำให้เกิดขึ้นครับ ประเด็นสำคัญนอกจากสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวย ที่ส่งผลให้เกิดความคล้ายคลึงกันแล้ว เราต้องพิจารณาถึงประเด็นทางด้านวัฒนธรรม ประเด็นสำคัญก็คือการถ่ายโยงทางวัฒนธรรม นะครับ การถ่ายโยงทางวัฒนธรรมก็คือการที่วัฒนธรรมจากที่หนึ่งได้เข้าไปสู่อีกที่หนึ่ง นะครับและเมื่อได้เข้าไปอยู่ในที่นั้นเป็นเวลานานจึงทำให้เกิด การกลืนกลายทางวัฒนธรรมหมายความว่าได้กลายเป็นวัฒนธรรมของที่ที่นั้นไป นอกจากนี้นะครับความคล้ายคลึงที่เกิดจากการถ่ายโยงทางวัฒนธรรมแล้วสภาพแวดล้อมที่เหมือนกันจึงส่งผลทำให้เกิดความคล้ายคลึงที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หรือความคล้ายคลึงที่เกิดขึ้นเองนะครับ เดี๋ยวครูจะขอยกตัวอย่างความคล้ายคลึงของเครื่องดนตรีสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เอ่อเราก็คงทราบว่าในภูมิภาคอาเซียนของเราเนี่ย เป็นภูมิภาคเขตร้อนชื้นไม้ไผ่เป็นพืชที่หาง่ายมีอยู่ทุกทั่วไป นะครับดังนั้นเครื่องดนตรีที่ทำจากไม้ไผ่ จึงปรากฏอยู่ทุกๆที่ในภูมิภาคอาเซียนทั้งคนที่อาศัยอยู่ในที่ราบหรือว่าบนภูเขา ครับเครื่องดนตรีชนิดนี้ ในบ้านเรานะครับเรียกว่าจ้องหน่องหรือจิ้งหน่องภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Jew's Harp แล้วก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่นนะครับเช่นใน กัมพูชาหรืออีสานใต้ก็จะเรียกว่าอังกุดนะครับแล้วก็มีชื่อแตกต่างกันไปตามแต่ละชนเผ่าที่อาศัยอยู่บนที่สูงอีกด้วยนะครับ มีลักษณะเป็นไม้ไผ่นะครับลองดูนะครับเป็นไม้ไผ่ มีการ เจาะรู เป็นแนวยาวนะครับตรงนี้เพื่อให้เกิดการสั่นสะเทือน วิธีการบรรเลงคือจะนำมาใส่ไว้ในปาก โดย ให้ปากของเรานั้นทำหน้าที่เหมือนเป็นปล่องเสียง เพื่อขยายเสียงออกมานะครับเครื่องดนตรีชนิดนี้ไม่ได้ทำหน้าที่บรรเลงทำนองแต่ว่าทำหน้าที่ในการ ให้สัญญาณหรือว่าเพื่อทำเสียงให้เกิดความรื่นเริง นะครับหรือก็สุดแล้วแต่ว่าจะนำไปใช้ซึ่งมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปตามแต่ละกลุ่มชนอีกด้วยนะครับวิธีการก็คือนำมาใส่ไว้ในปากนะครับอย่างนี้ และดีดบริเวณส่วนปลายเพื่อให้เกิดเสียงนะครับจะลองสาธิตให้ดูนะครับ ครับพอดีครูไม่ค่อยชำนาญนะครับถ้าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่เขาเล่นกันอยู่จริงๆเนี่ยคงจะทำได้ดีกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่ให้ดูนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นถึงความคล้ายคลึงกันของเครื่องดนตรีก็คือเครื่องดนตรีประเภทค้องค้องเป็นเครื่องดนตรีที่เราจะพบ ได้ทั่วไปในภูมิภาคอาเซียนนะครับลักษณะของค้องที่สำคัญก็มีอยู่สองลักษณะก็คือค้องประเภทที่มีปุ่มอยู่ตรงกลาง และค้องที่แบนราบนะครับ ซึ่งจะพบในทุกประเทศในภูมิภาคอาเซียนของเราทั้งคนที่อาศัยอยู่ในที่ราบหรือบนภูเขานะครับ เราลองมาพิจารณาถึง การจำแนกเครื่องดนตรีทั้งหลายเหล่านี้ที่มีมากมายในภูมิภาคของเรานะครับ ในหลายวัฒนธรรมก็มีการจำแนกเครื่องดนตรีที่แตกต่างกันไป ตัวอย่างเช่นในประเทศไทยของเรานั้นมีการจำแนกเครื่องดนตรีตามกริยาของการบรรเลง ครับก็คือดีดสีตีเป่า นะครับในบางประเทศก็มีการจำแนกด้วยวิธีการอื่น นะครับแต่มีการจำแนก ด้วยวิธีการพิจารณาจากแหล่งกำเนิดของเสียงนั้นถือว่าเป็นหลักการจำแนกเครื่องดนตรีที่เป็นสากลและครอบคลุมเครื่องดนตรี ทั่วทุก ภูมิภาคของโลกนะครับดังนั้นวิธีการนี้จึงได้ถูกนำมาใช้เป็นหลักสากลเพื่อพิจารณาการจำแนก หรือการแยกประเภทของกลุ่มเครื่องดนตรีครับ ครับประเภทแรกนะครับก็คือเครื่องดนตรีที่เกิดจากลมนะครับลมในที่นี้ก็มาจากการบรรเลงหลายลักษณะไม่ว่าจะเป็นการบรรเลง โดยการเป่านะครับและการบรรเลงในลักษณะอื่นนะครับที่เกิดจากการบีบอัดของลม ครับเครื่องดนตรีประเภทที่เกิดจากลมโดยการเป่านะครับ ลองมาพิจารณาดูกัน นะครับ ก็ได้แก่ปี่และขลุ่ยนะครับเครื่องดนตรีของไทยที่สำคัญก็คือปี่ นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไทยนะครับก็มีตั้งแต่ระดับเสียงสูงสุดจนมีระดับเสียงต่ำสุดนะครับปี่ที่สำคัญของไทยก็ได้แก่ปี่นอกปี่กลางและก็ปี่ใน ทีนี้สำหรับปี่ของเวียดนามนะครับเรียกว่าเกินเบา ซึ่งทำจากไม้นะครับมีลักษณะเป็นลำโพงตอนปลายก็มีลักษณะคล้ายคลึงกันกับปี่สัวหน้าของจีนนะครับ เครื่องดนตรีประเภทที่เกิดจากลมโดยการเป่าอีกลักษณะหนึ่งก็คือขลุ่ยนะครับขลุ่ยของไทยก็มีหลายลักษณะด้วยกันนะครับ ขลุ่ยที่สำคัญก็ได้แก่ขลุ่ยหลิบขลุ่ยเพียงอและขลุ่ยอู้ซึ่งเป็นการเรียงลำดับจากขนาดเล็กที่มีเสียงสูงที่สุดไปหาขนาดใหญ่ที่มีเสียงต่ำที่สุดครับ สำหรับขลุ่ยของเวียดนามก็มีอยู่ด้วยกันสองชนิดก็คือซาว ซึ่งมีลักษณะเป็นขลุ่ยที่บรรเลงในแนวนอนนะครับขลุ่ยที่บรรเลงในแนวนอนนั้นเราจะเรียกว่า horizontal flute นะครับ ซึ่งมีอิทธิพลทางวัฒนธรรมมาจากขลุ่ยดิซุของจีน นะครับและขลุ่ยที่เป่าบรรเลงในลักษณะแนวตั้ง ในส่วนปลายของขลุ่ยที่เรียกว่าเจียวนะครับขลุ่ยที่บรรเลงในแนวตั้งนี้จะเรียกว่า vertical flute ซึ่งรับอิทธิพลมาจากจีนเช่นกันเรียกว่าเฉียวนะครับ ครับสำหรับเครื่องดนตรีประเภทที่สองก็คือเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายนะครับซึ่งมีวิธีการบรรเลงในหลายลักษณะด้วยกันนะครับ ได้แก่การบรรเลงโดยการดีดการบรรเลงโดยการสีซึ่งจะต้องมีคันสีหรือคันชักนะครับและการบรรเลงโดยการตีลงบนสาย เดี๋ยวเราลองมาพิจารณาเครื่องดนตรีของไทยและเวียดนามเป็นตัวอย่างกันนะครับเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายของไทย ที่บรรเลงด้วยการดีด ที่สำคัญนะครับคือจะเข้ และกระจับปี่จะเข้เป็นเครื่องดนตรีที่นักศึกษาก็คงจะรู้จักกันนะครับส่วนกระจับปี่เป็นเครื่องดนตรีโบราณนะครับ สำหรับเครื่องสายของเวียดนามที่บรรเลงด้วยการดีดนั้น มีหลายลักษณะด้วยกันนะครับมีหลายประเภทด้วยกันนะฮะ ชนิดแรกที่สำคัญก็คือด่านตรัง ด่านทีบา ด่านเดย ด่านเวียด และด่านเบา เครื่องสายทุกชนิดของเวียดนามนั้นจะขึ้นต้นด้วยคำว่าด่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องดนตรีที่เรียกว่าด่านเบา นะครับซึ่งมีสายเดียว และบรรเลงได้อย่าง มหัศจรรย์มากนะครับ ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของดนตรีเวียดนามก็ว่าได้นะครับ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายของไทยที่บรรเลงด้วยการสีที่สำคัญก็ได้แก่ซอประเภทต่างๆนะครับซอที่สำคัญก็ได้แก่ซอด้วงซออู้และซอสามสาย สำหรับเครื่องดนตรีของเวียดนามที่บรรเลงด้วยการสีนั้น ก็ได้แก่ซอที่เรียกว่าด่านหยีและก็ด่านเกานะครับ สำหรับเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายของไทยที่บรรเลงด้วยการตีที่สำคัญก็ได้แก่ขิมนะครับซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากหยางฉินหรือขิมของจีนนะครับ และเวียดนามก็มีเครื่องดนตรีชนิดนี้ใช้ด้วยเช่นกันครับ ครับสำหรับเครื่องดนตรีประเภทที่สามนะครับคือเครื่องดนตรีประเภทที่เรียกว่าเครื่องกระทบ นะครับคำว่ากระทบนี้รวมไปถึงทุกกริยาอาการ นะครับไม่ว่าจะเป็นตอกตีทุบตรึงกระแทกกระทั้นนะครับจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องดนตรีประเภทนี้ทั้งสิ้น นะครับเครื่องดนตรีประเภทนี้ สามารถจำแนกแยกย่อยออกได้เป็นสองลักษณะก็คือ ชนิดที่บรรเลงเป็นทำนองหรือชนิดที่บรรเลง เฉพาะเป็นเครื่องประกอบจังหวะนะครับ จะขอยกตัวอย่างเครื่องดนตรีของไทยที่บรรเลงเป็นทำนอง ได้แก่ระนาดต่างๆนะครับรวมไปถึงฆ้องวงนะครับไม่ว่าจะเป็นฆ้องวงเล็กหรือฆ้องวงใหญ่ เราลองมาชม ตัวอย่างของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องกระทบที่ใช้ทำหน้าที่ประกอบจังหวะ นะครับได้แก่ ฉิ่ง ฉาบเล็ก ฉาบใหญ่ กรับเสภา กรับพวง และมง เราลองเปรียบเทียบเครื่องดนตรีประเภทเครื่องกระทบที่ใช้ประกอบจังหวะของเวียดนามกันดูนะครับ เครื่องดนตรีที่เราควรจะรู้จักได้แก่ ติ๋วการ และโมครับ ครับสำหรับเครื่องดนตรีประเภทที่สี่นะครับก็คือเครื่องดนตรีที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของหนังสัตว์ นะครับลองเดาสิครับว่าคือเครื่องดนตรีประเภทใดครับคือกลองชนิดต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งกลองนั้นใช้หนังสัตว์มาขึงหนัง นะครับ เราลองมารู้จักเครื่องดนตรีของไทย หรือกลองของไทยกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ครับกลองของไทยที่สำคัญนะครับก็คือกลองทัดและตะโพนนะครับซึ่งเป็นกลองที่สำคัญซึ่งใช้ในวงปี่พาทย์ไม้แข็งนะครับ ลำดับถัดไปคือกลองสองหน้านะครับ กลองแขก โทนรามนา ซึ่งจะใช้ควบคู่กันเสมอนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงมโหรีและวงเครื่องสาย เราลองมาดูกลองของเวียดนามกันบ้างนะครับ กลองของเวียดนามนั้นมีมากมายหลายชนิด แต่จะขอยกตัวอย่างเฉพาะกลองที่สำคัญนะครับ นะครับ ได้แก่บองบก ตรองจาม นักศึกษาก็ทราบการจำแนกเครื่องดนตรีในทุกกลุ่มแล้วนะครับ กลุ่มแรก เครื่องดนตรีที่เกิดจากการใช้ลมนะครับ เรียกว่าแอโรโฟนนะครับ กลุ่มที่สอง เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายคอร์โดโฟนนะครับ กลุ่มที่สาม เครื่องดนตรีประเภทเครื่องกระทบ ไอดิโอโฟน และกลุ่มที่สี่ เครื่องดนตรีที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของหนังสัตว์หรือกลองนะครับเมมบราโนโฟน ครับนักศึกษาได้ชมตัวอย่าง การบรรเลงดนตรีของไทยและเวียดนาม กันพอสมควรแล้วนะครับ แล้วยังมีประเทศเพื่อนบ้าน อีกนะครับที่ยังไม่ได้พูดถึงในวันนี้นะครับ แล้วเราจะได้ชมกันในคราวหน้านะครับ ก่อนที่ จะจากกันไปในวันนี้ ครูขอฝาก การแสดงการบรรเลงดนตรีของประเทศเวียดนามให้ได้ชมกันครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ